สวัสดีครับทุกคน วันนี้ปุ๋ยดาวลูกโลก พามาดูเกษตรกรผู้ปลูกเผือกไว้เพื่อจำหน่ายกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี แปลงนี้เป็นของเฮียอาร์ตทำทั้งหมด แปดสิบ ไร่ วันนี้เฮียได้เอาปุ๋ยยูเรียของดาวลูกโลกมาใส่เพื่อเร่งต้นเร่งการแตกใบในช่วงหลังปลูกได้ เฮียอาร์ตได้ติดตามปุ๋ยดาวลูกโลกมาสักพักใหญ่แล้ว เห็นว่าได้ผลดีเลยมั่นใจหันมาใช้ของดาวลูกโลก เพราะประหยัดต้นทุนได้ดี คุณภาพสูง เกรดนำเข้าจากต่างประเทศ ลืมบอกไปทุกคน อัตราการใส่แปลงนี้อยู่ที่ ห้าสิบต่อหกสิบ กิโลกรัมต่อไร่ครับ ในช่วงแรกและช่วง สอง อายุได้สัก สาม เดือนเฮียก็จะใส่สูตร สิบห้า เสมอและ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ตามลำดับ เพื่อบำรุงต้นและหัวเผือก เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่า ผลออกมาเป็นยังไงหัวจะสมบูรณ์ใหญ่มีน้ำหนักไหมสำหรับพี่ๆ คนไหนมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ย หรืออยากแชร์ประสบการณ์การใช้ปุ๋ยดาวลูกโลก แล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน